ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นดอกบัวขาวบักหลายหนึ่งอยู่ในสระว่าซั่น ขาวจูนพูนอยู่ว่าซั่น และได้ถือดอกบัวในมือ เพิ่นว่าสิได้ลาภ หรือได้ข้าวของเครื่องใช้ หรืออาจสิมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ เลขมงคล 71 75 79 73 41 45 46 47